รถ EV ปีนี้ 2024 เชื่อไหมครับ ยอดขายรถยนต์ทั่วโลกเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่จะมี 20% คือประมาณ 17 ล้านคันเป็นรถ EV และตลาดรถ EV ในอาเซียนกำลังเนื้อหอมอย่างมากๆนะครับ IEA นะฮะหรือว่าสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเนี่ยได้ออกรายงานเกี่ยวกับเรื่องมุมมองของตลาดรถ EV ทั่วโลกประจำ 2024 นี่สดๆร้อนๆเลยนะฮะเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังในคุยกับบัญชากันเลยนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับในปี 2024 จะยังคงเป็นอีกปีต่อเนื่องที่อุตสาหกรรมผู้ผลิตรถยนต์ EV หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะได้ไปต่อ ถึงแม้ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นโอกาสทองจริงๆเหมือนราคาทองเลยนะฮะและจะเป็นโอกาสที่ก้าวกระโดดอย่างมากๆเพราะเนื่องจากว่าตลาดตอบรับเร็วในบางตลาดที่มีการโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ IEA มองว่าตลาดรถ EV เนี่ยนะครับในปี 2024 เนี่ยนะฮะ รถยนต์ที่ขายกันทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยจะมี 20% หรือประมาณ 17 ล้านคันเป็นรถ EV Electronic Vehicle นะครับแบบแบตเตอรี่ 100% อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่บอกว่าการที่ปีนี้ตลาดรถ EV จะไปต่อได้ขณะนี้เนี่ยนะครับก็ต้องลองดูครับว่าในช่วงที่ผ่านมามันเติบโตเป็นยังไงถูกไหมฮะในปีที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ IEA เขาบอกว่าผู้ผลิตรถ EV ทั่วโลกเนี่ยสามารถขายรถไฟฟ้าหรือรถ EV เนี่ยได้ถึง 14 ล้านคัน นะเติบโตจากปี 2022 นะถึง 35% ไอ้ที่พูดไป 14 ล้านคันคือในปี 2023 โตจากปี 2022 ถึง 35% นะครับขณะที่ยอดขายรถยนต์เฉพาะในปี 2023 คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับพบว่าอย่างนี้ฮะ 18% ของรถยนต์ที่ขายได้ทั่วโลกในปี 2023 เป็นรถ EV ซึ่งไอ้สัดส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นจากปี 2022 ที่เป็นรถ EV ประมาณ 4% ของยอดขายทั่วโลกในปี 2022 เห็นไหมฮะนั้นแสดงว่า 22 23 และคาดการณ์ว่า 24 ตลาดไปต่อได้นะครับในแง่ของการเติบโตของตลาด EV นะครับและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าในปี 2030 เนี่ยในยุโรปก็ดีในเอเชียก็มีบางประเทศในอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปนะเขาตั้งเป้าและปักธงกันเอาไว้ตอนนี้เราอยู่ 2024 ถูกไหมฮะอีก 6 ปีก็เป็น 2030 เขาบอกว่าในปี 2030 IEA มองเลยนะครับว่า วัดกันบนถนนเลยนะฮะ ในประเทศจีนเนี่ยประมาณ 1 ใน 3 ของรถที่อยู่บนถนนหรือกว่า 33% ที่อยู่บนรถบนถนนในจีนจะเป็นรถ EV และในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปเนี่ยมากกว่า 1 ใน 5 หรือมากกว่า 20% ของรถบนถนนในสหรัฐอเมริกาและยุโรปจะเป็นรถ EV นี่คือในอีก 6 ปีข้างหน้านะครับเห็นจากการประเมินอย่างนี้ก็ทำให้กรรมการผู้อำนวยการของ IEA หรือว่าสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเนี่ยก็คือนายฟาทิตไบรอเนี่ยนะครับคุณฟาทิตไบรอเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้วิวัฒนาการในการมองจากผู้ผลิตนะผู้ผลิตรถ EV เนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ EV ไปอีกระยะต่อไป คือระยะแรกอาจจะเป็นการผลิตเกี่ยวกับเรื่องของฮาร์ดแวร์ซึ่งก็คือตัวรถ การผลิตซอฟต์แวร์ก็คือตัวที่สามารถใช้ขับเคลื่อนกับรถ แต่ว่าสิ่งที่ IEA มองต่อว่ามันเป็นคลื่นของการลงทุนต่อไปก็คือ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าจะเป็นระยะต่อไปสำหรับ วิวัฒนาการของยานยนต์ EV นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้รถ EV ตอนนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่หลายประเทศเนี่ยนะครับก็พยายามที่ผลิตแข่งขันกัน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจีนเองนั้นเป็นผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับ EV ด้วย และก็ในปีที่แล้วเนี่ยส่งออกรถยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดของโลกด้วย 4 ล้านคันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยทำให้บทวิเคราะห์หรือมุมมองของรถ EV ใน 2024 ของ IEA เนี่ยนะครับก็มองว่าจีนเนี่ยยังคงเป็นผู้นำหนึ่งเดียวในอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่ คือจีนเนี่ยเวลาเขาเรียกรถ EV ของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่ารถยนต์พลังงานใหม่ New Energy Vehicle NEV เขาจะไม่เรียก EV นะฮะ และ NEV ในความหมายของเขานี่คือรวมทั้ง 1 รถแบตเตอรี่ 100% คือรถ EV แต่จริงๆรถชื่อเป็นทางการคือ BEV นะครับ แต่เราเรียกว่า EV เฉย 2. ประเภทไฮบริด plug-in ก็ถือว่าอยู่ในรถยนต์พลังงานใหม่นะครับ 3. ไฮบริดแบบไม่ plug-in จีนเขาก็บอกว่าเป็นรถยนต์พลังงานใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ารวมไปถึงรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนหรือเปล่า ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของตลาดหนึ่งในอนาคตการแข่งขัน ซึ่งญี่ปุ่นก็ให้ความสำคัญตรงนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าในปี 2023 ที่ผ่านไปนี่นะฮะ รถ EV เนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งหรือ 50% ผลิตมาจากจีน อันนี้ก็ไม่มีใครเถียงแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้จำนวนของแบรนด์จำนวนของยี่ห้อ ผู้ผลิตรถยนต์ EV ในประเทศจีนเนี่ยยังไงยังไงก็มากกว่าทุกประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะครับนั้น 50% ของรถนะฮะที่ผลิตในปีที่แล้วเป็น EV มาจากจีน ในขณะที่เครื่องยนต์สันดาปนั้นผลิตเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นเอง นี่คือรายงานของ IEA พูดกันเอาไว้นะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยนะครับก็เลยทำให้จีนนั้นกลายเป็นผู้ส่งออกรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในปีที่แล้ว 4 ล้านคันนะครับ 4 ล้านคันเนี่ยถ้าสมมติกลับไปในยุคที่ตลาดรถยนต์ญี่ปุ่นขายดิบขายดีเนี่ยปีนึงก็ขายได้ 4 ล้านคันนะฮะแต่ปรากฏว่าทั้งปีที่แล้วเนี่ยจีนส่งออก 4 ล้านคันนะครับและในจำนวน 4 ล้านคันเนี่ยปรากฏว่ามี 1.2 ล้านคันใน 4 ล้านคันที่เขาส่งออกปีที่แล้วของจีนเนี่ยเป็นรถ EV ดูสิครับนะฮะก็ 25-30% ที่จีนก็ส่งออกนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาคาดการณ์กันต่อไปนะครับคือเขาก็มองว่าตลาดรถ EV เนี่ยมันเติบโตได้ทั้งตลาดจีนของเขาเองและก็ตลาดทั่วโลกแต่หลายท่านอาจจะแย้งนะครับว่าโอ้โหรู้ไหมฮะว่าตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จีนอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น IEA ยังบอกเลยนะครับว่า 60% เนี่ยนะฮะของรถ EV ที่ขายอยู่ในเฉพาะในประเทศของเขาคือจีนเนี่ยนะครับตอนนี้มีราคาถูกกว่ารถยนต์เครื่องสันดาปที่ขายอยู่ในประเทศจีนแล้วนั่นเป็นผลมาจากอะไรครับสงครามราคา จีนเขาก็ห้ำหั่นกันเองนะครับที่อยู่ในประเทศนะไม่ใช่ว่าก็ห้ำหั่นออกนอกประเทศเหมือนกันนะครับหรือว่ามีคู่แข่งจากต่างประเทศเช่นเทสลานี่ก็หั่นราคากันแบบเป็นว่าเล่นนะฮะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับและนั่นก็หมายความว่าการขายของรถ EV ในปี 2023 ที่ผ่านไปนี่นะครับรถ EV สามารถขายได้ในประเทศจีนเนี่ยมีสัดส่วนของตลาดเป็น 60% โอ้โห ในยุโรปเมื่อปีที่แล้วเอาเฉพาะตลาดในยุโรปรถยนต์ในยุโรปนะฮะมีสัดส่วน EV อยู่ 25% คือปีที่แล้วและเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับมีสัดส่วนของรถ EV ในตลาดรถยนต์สหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว 10% แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ตลาดไหนที่มีรถ EV สัดส่วนน้อยมากๆเลย อินเดียกับอินโดนีเซียครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในทวีปเอเชียกับอาเซียนถูกไหมฮะ IEA ยังมองต่อไปนะครับว่าตลาดรถยนต์ที่เนื้อหอมมากๆสำหรับ EV เนี่ยไม่ใช่แค่ในสหรัฐไม่ใช่แค่ในยุโรปหรือไม่ใช่แค่เฉพาะบางตลาดในเอเชียที่ยังเจาะไม่ได้ แต่อาเซียนเนี่ยแหละครับเป็นตลาดเนื้อหอมของผู้ผลิตรถ EV เหมือนกันนะครับผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ตลาดรถ EV เนี่ยตามรายงานของ IEA นะครับเขาก็ยกตัวอย่างทั้งเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยนะฮะไปดูเวียดนามกันก่อนเวียดนามปรากฏว่ายอดขายรถทั้งปีที่แล้ว 2023 เนี่ยนะครับ 15% เป็นรถ EV เพราะฉะนั้นคนเวียดนามที่ปรับตัวได้เร็วก็อยากจะใช้รถไฟฟ้ากันเหมือนกันเหมือนกับคนไทยเนี่ยนะฮะและใน 15% เป็นรถ EV ของยอดขายทั้งหมดในปี 2023 ปรากฏว่าแบรนด์ที่เป็นผู้นำ เกือบทั้งหมดเลยหรือเบอร์หนึ่งเลยก็คือ VinFast โอ้หนีไม่พ้นครับเป็นแบรนด์รถยนต์ EV แห่งชาติของเวียดนามนั่นเองนะฮะซึ่งผู้ที่ก่อตั้งบริษัท VinFast ของเขาเขาก็ให้เขาเรียกอะไรฮะ vision นะครับนโยบายชัดเจนครับว่าตั้งรถไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อต้องการสร้างแบรนด์รถไฟฟ้าแห่งอาเซียนเพื่อต้องการจะทำตลาดรถ EV ในตลาดอาเซียนซึ่งเป็นตลาดที่มีพฤติกรรมของการยอมรับและความเป็นผู้นำทางด้านการใช้งานเทคโนโลยีนะครับดังนั้นแล้วนี่คือการเกิดขึ้นของ VinFast และ VinFast เองก็มีแผนที่จะผลิตรถ EV ในอาเซียนเพื่อส่งออกไปทำตลาดในอาเซียนและก็เอเชียซึ่งก็ได้แก่ฟิลิปปินส์ก็ดีไทยก็ดีหรือแม้แต่อินเดียก็ตามซึ่งเป็นตลาดในอนาคตนะครับต่อมารายงานฉบับนี้ IEA พูดถึงประเทศไทยน่าสนใจทีเดียวนะครับเขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศที่เติบโตเร็วมาก ปีที่แล้ว 2023 เนี่ยปรากฏว่ารถยนต์ขายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในประเทศไทยและปีที่แล้วเนี่ยตลาดเราซึมด้วยนะฮะชะลอด้วยนะฮะแต่ EV คิดเป็น 10% แถมยอด EV พุ่งสวนภาพรวมตลาดทั้งหมดที่ชะลอตัวในปีที่แล้วอีกต่างหากนะครับ IEA ยังพูดชัดเลยนะครับว่าถ้าดูกันจริงๆนะเทียบยอดขาย EV ในปี 2023 ของประเทศไทยกับปี 2022 เราจะเห็นเลยว่าเป็นการโตพุ่งเข้ามาก้าวกระโดดถึง 4 เท่า แรงและเร็วที่สุดในตลาดอาเซียนสำหรับ EV ในประเทศไทยยอดขายข้ามระหว่างปี 2022 กับ 2023 นะครับและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าดูเหมือนว่าทางการไทยก็พยายามอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็มีด้วยกัน 7-8 แบรนด์สัญชาติจีนแล้วนะครับที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเสร็จแล้วก็จะมีการก่อร่างสร้างโรงงานและพร้อมที่จะผลิตเพื่อการส่งออกตามมาตรการ EV 3.0 ถึง 3.5 นำเข้ามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องผลิตชดใช้เพิ่มเติมเป็นเท่ากี่เท่าก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ารายงาน IEA บอกเลยนะครับว่าการที่ตลาดรถ EV ในประเทศไทยเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยอมรับเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะรวมถึงมีฐานการผลิต EV ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มาจากหลาย ๆ อย่างครับ 1. เป็นเรื่องของนโยบายการลงทุนของรัฐบาลไทยที่ให้ ต่างชาติที่ผลิต EV เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์แรงจูงใจด้านภาษีนะครับเรื่องของอื่นๆก็ดี หรือการลดอัตราภาษีนำเข้ารถ EV จากต่างประเทศก็ดีนะฮะ IEA พูดไปต่อถึงอีก 2 ตลาดที่ยังไม่ค่อยเกิดทันทีนะฮะคืออินโดนีเซียกับอินเดีย มีแค่ 2% ที่เป็นรถ EV ในตลาดรวมทั้งหมดของอินเดียกับอินโดนีเซียนะครับแต่ดูเหมือนอินโดนีเซียเนี่ยเนื้อหอมนะฮะและดูจะเป็นตลาดที่น่าจะเข็นขึ้นมาได้นะครับก็เลยทำให้ VinFast เนี่ยนะครับมีแผนจะเปิดโรงงานผลิตรถ EV ที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซียภายในปีนี้ด้วยนะครับนั่นแหละครับก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้ มีการประเมินกันนะครับว่าตลาดรถ EV นี่เป็นรายงานล่าสุดที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนใครเลยนะฮะแล้วเราก็จะได้เห็นครับว่าเรื่องราวของรถ EV นั้นน่าสนใจนะครับเป็นการเติบโตที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมจริงๆนะฮะและการยอมรับนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ EV กันเนี่ยนะครับ